ทำเอาเวทีนางงามต้องสั่นสะเทือนนะคะ เมื่อเพจดังบ้านนางงามจักรวาลได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าได้รายงานข่าวจาก Miss U Updates แจ้งว่ามีสาวงามจากฝรั่งเศสตรวจพบเชื้อโควิด-19 ซึ่งเธอก็เข้ากองประกวดและมีภาพถ่ายร่วมกับสาวๆ นานาประเทศในขณะที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย แต่ทางด้านเพจของ Miss Universe นั้นยังไม่มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวนะคะ งานนี้แฟนนางงามต้องรอทาง Miss Universe นะคะออกมาแถลงเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้ง ทางด้านของติช่า กันติชาค่ะ หลังจากประกาศติดโควิด-19 เธอก็ได้แจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียด แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนวุ่นวาย ล่าสุดทางผู้จัดการส่วนตัวของเธอมีการอัปเดตอาการนะคะ ว่าติช่าตอนนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวที่ Hospital เรียบร้อยแล้ว อาการปกติมีไข้ขึ้นนิดหน่อย แล้วก็เสียงเปลี่ยนค่ะ โดยเริ่มจากมีอาการเมื่อคืนวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีอาการท้องเสีย ส่วนวันที่ 26 นั้นไปทำงานไม่ไหว ตอนนั้นเริ่มมีไข้รุมๆ พอรู้ว่าตัวเองนั้นมีไข้ติช่าก็เลยรีบตรวจแบบ ATK นะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าผลเป็นลบ มาตรวจช่วงเย็นอีกทีผลก็เป็นลบค่ะ ส่วนก่อนหน้าในวันที่ 26 นั้นเธอไปทำงานก็มีการตรวจ ATK ก่อนทำงานผลออกมาเป็นลบเลยตลอดเลยนะคะ ดังนั้นรายการที่ติช่าไปร่วมงานก่อนหน้านี้อัตราเสี่ยงถือว่าค่อนข้างน้อย นอกจากนี้ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าติช่านั้นฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว ตอนนี้อาการไม่มีอะไรมาก ด้วยความที่ตรวจแล้วเจอนะคะ จึงรีบไปรักษาทันที และพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจแฟนๆที่ส่งกันเข้ามาให้ติช่าหายเร็วๆ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ เพราะว่าโรคนี้เนี่ยต้องอยู่กับเราไปอีกนาน ตัวติช่าก็ฝากบอกมาเหมือนกันค่ะว่าให้ทุกคนนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆ ขณะติช่าถือว่าดูแลตัวเองดีแล้วก็ไม่ทราบว่าจะติดเชื้อนี้มาได้อย่างไร สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 4,306 ราย ยอดติดเชื้อรวมระลอกเมษายนแล้วก็มากถึง 2,087,009 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสมนะคะ 2,115,872 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 37 ราย เสียชีวิตสะสม 20,771 ราย หายป่วยเพิ่ม 6,407 ราย และหายป่วยสะสมระลอกเมษายนเป็นจำนวน 1,992,002 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษานั้นมี 75,673 ราย รายละเอียดผู้ป่วยติดโควิด-19 รายใหม่จำนวน 4,306 รายค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็มีการสั่งเฝ้าระวัง 14 วัน ที่นักท่องเที่ยวจากแอฟริกาใต้เนี่ยเดินทางมาเกือบ 200 คนเข้าในประเทศไทยเมื่อ 15 พฤศจิกายนนะคะ ก่อนที่จะมีคำสั่งประกาศห้ามนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศในแอฟริกาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ